สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับคนที่ถือกีตาร์ร้องเพลงอยู่นี่เป็นผู้ใดครับพี่น้องหน้าคุ้นๆนะครับผู้ใดฮู้จักก็บอกได้เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสมาย่างตะลงตลาดนะครับหาซื้อของซื้อของนะครับพาคุณนายมาซื้อแซลมอนดองครับย่างสากมามันก็เป็นตาแซ่บซั่นเด้ <laughs> ย่างอยู่สองตลาดตลาดคำให้ครับเปิดท้ายมอขอนั่นแหละครับแล้วผมก็กลับบ้านกลับซองนั่นแหละครับพี่น้องก็มาเฮ็ดกับคงกับข้าวให้เบิ่งคือเก่านั่นแหละครับก็ต้มน้ำไว้ว่าสิลวกบักหอยก็เลยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ระหว่างที่ทาน้ำเดือดอยู่ก็เอาบักหุ่งนี่แหละครับมาขูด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 ถามันนั่นละหลังจากที่น้ำร้อนแล้วครับก็เอาบักหอยลงไปลวกเลยครับพี่น้องลวกผมก็บ่ได้ลวกโดนเลยครับทิ่มลงปั๊บผมเอาขึ้นรถเลยครับพี่น้องกุเล่กุเล่สามบาทนี่แหละนอกนั้นก็เอาคืนเลยครับหลังจากนั้นก็มาก้อยกุ้งก้อยกุ้งให้คุณนายนั่นแหละครับมักมักจะว่ามักอิหยังกระดอกกระเดียซื้อซุมื้อซุเว้นเอารถครับเพิ่นกินเพิ่นก็กินบ่คือหมู่เด้เพิ่นก้อยกุ้งเพิ่นบ่ใส่ผักหยังจักอย่างเด้ครับใส่แต่เครื่องปรุงแล้วก็แล้วเลยนะครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเคยกินแบบคุณนายบ่ครับแบบบ่ใส่ผักนี่ครับแต่สำหรับผมผมก็ว่ามันแซ่บมันนัวอยู่นั่นแหละครับมันก็ปกตินั่นแหละครับมันก็ซ้ำก้อยกุ้งคือกันน่ะก็ยังว่าก้อยกุ้งเนาะ <laughs> มันจะไปคือก้อยหยังเนาะ <laughs> หลังจากนั้นผมก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟงซีฟู้ดเลยครับใส่บักพริกลงไปครับพี่น้องกระเทียมสักสามจีบน้อยๆนั่นละแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยครับพี่น้องหลังจากนั้นก็ปั้นๆดึงๆๆๆๆนั่นแหละครับให้มันมุนๆละเอียดละเอียดแล้วๆก็มาบีบบักนาวหวดลงไปครับจากเปียงสองเปียงก็แล้วแต่นะครับมักส้มก็ใส่ส้มแล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมจักหน่อยครับพี่น้องผู้ใดมักใส่ก็ใส่โลดครับผู้ใดบ่มักใส่ก็บ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับพี่น้องแล้วก็ใส่หอมผักชีจักหน่อยนึงครับใส่แล้วก็ปั่นคือเก่านั่นละดึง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 พอได้ที่แล้วก็มาตามด้วยน้ำปลานั่นละครับใส่ลงไปเลยครับอย่าใส่หลายเด้อมันสิเค็มปิดปุ่นเด้สิกินบ่ได้จังเด้ <laughs> จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับก็เทใส่ถ้วยรถครับบัดทีนี้ขั้นตอนต่อมาผมก็สิมาตำบักหุ่งคือเก่านั่นละครับตำซุมื้อซุเว้นแนวขาดบ่ได้กับบักหุ่งนั่นละจักว่าเป็นอีหยังก็เคยถามเจ้าของอยู่เด้ว่าเป็นหยังคือมักแท้ตำบักหุ่งนี่ตามให้ตามขาดตามเอาซุมื้อตามอีหลีอีหลอเนาะ <laughs> บ่แม่นว่าอึดแนวกินแนวอยากเด้เต็มทีบเต็มแดนอยู่แนวกินก็ได้แม่นสิซื้อหมูซื้อหมาซื้อกาซื้อไก่มาก็คือเก่านั่นล่ะครับจังใดก็บ่พ้นตำบักหุ่งคือเก่ามีหยังก็สร้างเจ้าสิมีลาบงัวขัวสร้างก็สร้างแล้วจังใดผมก็ตำบักหุ่งคือเก่าล่ะ <laughs> เอาละครับมาที่นี่เมนูก็หลายอย่างหลายแนวละครับตำบักหุ่งหอยแครงก้อยกุ้งคุณนายแล้วก็เซลมอนดองครับพี่น้องเป็นจังไดครับผมบอกแล้วตัวว่ากุ้งกับข้าวมันบ่อึดบ่อยากดอกแต่ว่ามันก็ต้องตำบักหุ่งกินคือเก่านั่นจักว่าเป็นอีหยัง <laughs> บ่พ้นตำบักหุ่งดอกมาบัดทีนี้พี่น้องมากินคงกินข้าวนำกันโอ้ยกินข้าวปะนะวะเออกินข้าวนั่นล่ะ <laughs> จังสิว่าหยังดอก <laughs> มาเด้อแซ่บๆนำกันละกินอยู่สองคนคือเก่ากับคุณนายนั่นล่ะครับพี่น้องบ่มีหยังมากมายก็คือเก่าคือเดิมละครับจากใดก็บายบายเด้อครับไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง